เออ
นี่ไง
อืมมันโดนถังแก๊สกูอยู่มันโดนถังแก๊สกูอยู่
แม็กฟี่ฟี่นะบน
เฮ้ย กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ไปก็ไปหา สามสิบสามที่ จะ
อืม
จะไปที่มาตึกแถวนี้
อืมเน็ตไอ้ปิ้นไม่ดีหรือว่าเน็ตกูไม่ดีวะ
เน็ตปิ้น <chuckles>
เน็ตไอ้ปิ้นใช่ไหม เสียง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 
เด็กกูหรอ
โอโต้บอทเลยเหี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยมึงอย่าว่าเพื่อนมึงก็เคยเป็นนะเว้ย
ทำอะไรก็ได้
โอ้ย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 
เฮ้ย
หลังเข้าเหรอ
อืม
อืม โอ้โห
อู้
what สวย
โอ้ย
เหลืออีกตัวอีกตัวไปไหนไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ตัว ข้างล่างตัวเดียวเออสวยปิ้น
ไม่กูยิงน้องไปอีกตัวหนึง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่อีกแล้วบอก
อีเหี้ยมันมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
เปิดสิ
เออสวยนี่แหละ
เออเออ
เออเออยิงโดนปะล่ะ
เออ
ยิงโดนปะ
เออ เออ
อู้
เออ
มันช็อตกู
<laughs>
มันที่โกงอะมันช็อตกูอะ
หลายๆเวน
อยู่กูอยู่กู
อืม
เฮ้ยหลัง
โอ้ ก็แตก
กูอะ
นี่ขนาดเจ็บคอนะเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าไม่เจ็บ
แบงค์ระวังนะเกาะแดงกูตัวหนึ่งนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่เจ็บคอนี่จะขนาดไหนวะ คันไม้คันมือชิบหายเลย จะยิงว่า
มันมีขวาอีกตัวหนึ่ง
ติ๊ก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 
โอ้ยแย่เป็นเคาน์เตอร์กูเอามีดไปสวกแล้วเนี่ย
เนาะ ถ้าไปเคาน์เตอร์กูก็สวกเหมือนกัน มัน
ไอ้เหี้ย
มันจะยิงทำไม
ไอ้ตี้หานั้นมันไม่ได้ยิงไอ้นั่นน่ะมันยิงไอ้แบงค์นั่นนะ
ใช่
ไปตายไปตายซะเป็นมันนั่นไม่ใช่มึง
<laughs> ไอ้เหี้ยหมายถึงมันนะไม่ใช่มึง <laughs> ไอ้เหี้ย
เอ๋ตัวเอง
ชิบหายละจ้าเอตัวเอ ง <laughs> ยังไงยังไง
จะเอตัวเอง
โอ้จ๊ะเอ๋ตัวเอง คิวลีเดอร์เรียบร้อย
อ้อ
นี่มึงดูกู
<chuckles>
น่ารักไหมล่ะ
โอ้ <chuckles> โอ้ เดี๋ยวไอ้สัส
แต่ถ้ากูเป็นแพลทินัมปุ๊บกูก็พาคืนพาคืนมาเลยนะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
หาคืนหน้าด้วยนะ
กูกำลังจะบอกว่ากูจะพาขึ้นมาเจอสัตว์ประหลาดไอ้เหี้ย
พาคือ
พาขึ้นเลย
พาคืนมา
<chuckles>
พาคืนหน้าแล้วนะคืออะไร What that is mean
สวย ได้เวลาโด
สวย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  ชิบหาย
เหี้ยเอ้ยมัน
มาละ
โอ้โห
เออโอ
ยังไง้ยังไงยังไงยังไงแล้วห้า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 ตลอดเลยเป็นคนติดตลกนะเราอะ ติดตลกติดตลก เฮ้ยลืมตัวไป ยิงอีกยิงอีกยิงอีก เอ้ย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 
เปลี่ยนสโคปเปลี่ยนสโคป
นี่นี่เดี๋ยวมันก็ตามมึงมา อะจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่เขา
โอ๊ย
อือ
ปืนมันแรงจัดเลยปืนลูกรักกู โอ้ไวจังวะเอ้ยพัฒนาว่ะ
โดนแย่งของเนี่ย
โอ้กูดีใจเลยแย่แบงค์ชมกู
กู สมองช้าวันนี้เป็นไข้เฉยนะ
นี่ขนาดสมองช้านะไอ้เหี้ยแม่ง
เหมือนกูโดนด่าไอ้เหี้ย
เล่น
กูเล่นดีเฉพาะตอนไม่สบายกับตอนเมาแค่นั้นแหละ
โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเมน
ไปหา
มันโลมันแตกมันก่อนมันแตกแล้ว
โอ้ยชิบหายไอ้สัตว์ใครวางระเบิดวะ
เอ้า มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยบ้าน
บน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  นี่นี่ ตัวเดียวสุดท้ายละ ไม่นะ
โอ้ย
ไม่นะ เปลี่ยนกระสุนกันไปกระสุน ว้าวนายมันสุดยอด ไอ้ฟี่มาแล้วว่ะ
กูไม่เห็นตาม บินมาหาพวกมึงเพี้ยนเลยนะ
บินมาหาตี้นั่นแหละ
อ๋อกลัวไม่ได้
แบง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 
แต่ต้องไปตอนนี้จะต้องไปตอนนี้
ยิงไม่โดนเลยว่ะเหี้ยปืนเวน
พี่มีระเบิดไหมระเบิดยัดแม่งเลย
เฮ้ย
หลังเข้า
เฮียฟิต
เฮ้ย โอ้โหอี
อ่าขึ้นเลย
อาคือนา อาคือนาแล้วนะคืออะไร What that is mean?
<laughs>